มุมเข้ามากลางเวทีเลยทีเดียว
I don't think there's too many boxers today
โฮลิฟิลด์นั้นหนักใจครับโฟร์แมนตัวใหญ่เหลือเกินครับต่อยยังไงโฟร์แมนก็ไม่ลงนะครับกรรมการต้องเตือนโฟร์แมนอีก
Would you agree?
Yes, I think that
There's the point.
แล้วก็สั่งตัดคะแนนนะครับ
For a low blow.
รู้สึกจะเป็นต่อยใต้ ต่ำกว่าเข็มขัดนะ ครับ
Well, that's certainly not going to help George Foreman.
มายก 11 แล้วหนทางชนะของโฟร์ แมนนั้นต้องน็อกอย่างเดียวครับ
Probably trailing on the scorecards anyway, certainly trailing on our scorecard.
มาแต่คงยากเหลือเกินครับถ้า ต่อยโฮลิฟิลด์ไม่ได้หรือว่าเต็ม
And that point, I think, pretty much says everything as far as
คางแบบจุดโฟกัสจริงๆ แล้วโฮลิฟิลด์คงไม่ลงนะครับ
George needs a knockout.
เอาละครับโฟร์แมนจะลงเองครับโดน
And right now, it's George that's on the receiving end.
ทั้งซ้ายขวาของโฮลิฟิลด์เข้าไปเต็มหน้าอีกแล้ว
Combination from Holyfield, right left.
โฟร์แมนเดินเข้าไปหา อย่างไรก็ดีนะครับวันนี้โฟร์แมนทำได้ดีมากจริงๆไม่น่าเชื่อว่าจะยืนหยัดสู้กับโฮลิฟิลด์ได้ถึง 11 ยกทั้งที่โดนเข้าไปหลายขนาดครับ
Foreman has taken some tremendous bombs.
เข้ากอดกันแล้วกรรมการต้องแยกนะครับโฮลิฟิลด์ก็
Said all along that Evander Holyfield was a blown-up light heavyweight and couldn't punch
คงจะต้องเหนื่อยแรงมากแล้วครับ เพราะเต้นมา 11 ยกแล้วครับ เต้นมา 11 ยกแล้วโฮลิฟิลด์ก็ต่อยได้ดีนะครับไม่หนีนะครับก็
with the heavyweight. With the other heavyweight
รัวหมัดสู้กับโฟร์แมนมันจริงๆครับโฟร์แมนปล่อยขวาเข้าไป
fought. I think we have to give credit to George Foreman, credit where credit's due.
ทีครับ โฮลิฟิลด์ผวาเข้ากอด
He's in much better shape than anybody thought he was, and
แหมโฟร์แมนแกยังมีความหวัง ครับ
going to be dangerous right up until the last 10 seconds because you
กลางยก 11 แล้ว ยังเดินเข้าหา จะคงหวังสัก ตูมนึงครับแต่โฮลิฟิลด์ยัง
never know when you have the kind of power that George Foreman has.
ไม่เปิดจังหวะ ให้
And Evander Holyfield is getting tired too, which makes him susceptible to blows that wouldn't have landed earlier in the fight.
โฮลิฟิลด์ ช่วงระยะยก2ยกนี้ต้องอาศัยเข้ากอดบ่อยครับ โฟร์แมนเดินเข้ามา โฮลิฟิลด์ก็หนักใจครับมาต่อยรัวนวมแทบแตกเลยครับแต่ว่าโฟร์แมนไม่ลง ต้องมาสู้กันถึงยก 11 แล้ว โฟร์แมนยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้ามาโฮลิฟิลด์ยับขวาครับยับ 1-2 ตามด้วยขวาเข้ามาครับ คอสขวานะครับ แหมพอโฟร์แมนเหวี่ยงหมัดเข้าไปบริเวณใกล้ๆหัวหรือว่า
George landed the jab, and there's another one, but
แม้แต่ เฉียดๆ ทีคนดูก็เฮครับยับ ซ้ายทิ่มหน้าโฮลิฟิลด์ทีคน
not bringing the right hand behind it, which he needs for the KO.
ดูเฮครับ คนดูเอาใจช่วยโฟร์แมนครับ ยกที่ 11 นะครับ เหลือ 40 วินาที โฮลิฟิลด์ก็ยังเต้นๆอยู่นะ ครับยังเต้นๆอยู่ข้างหน้าโฟร์แมนนะ
George Foreman's training techniques might be unorthodox, Dick, and
โฟร์แมนก็ยังหาจังหวะทุบ ไม่ได้จังๆ
they certainly have
โฮลิฟิลด์ยับซ้ายเข้าไปเต็มที เดียว
surprised me, but here he is, late in the fight, fighting hard, still dangerous,
โฟร์แมนยัง พยายามที่จะเดินเข้ามาทำครับ
soaking up unbelievable punishment, hardly flinching.
หากมาแก ช้าครับ เอาแล้วครับโดนเข้าไปคนละทีครับ
There was another tremendous right hand from Evander Holyfield.
แต่แหมจังหวะแกเร็วกว่า ครับโฮลิฟิลด์เดินเข้ามารัวโฟร์แมนต้องผลักออกไป
And another one.
โฮลิฟิลด์เข้ามากอดครับ เหลือ 10 วินาทีสุดท้ายครับยกที่ 11 โฮลิฟิลด์มาโฟร์แมนแกเดินเข้าชนเลยครับรัวแหมรัวลำตัวครับพยายามจะรัวลำตัว
Swinging wildly to the body.
โฮลิฟิลด์กอดเอาไว้
If he doesn't watch it, there will be another point.
โฟร์แมนชักโมโหครับสุดท้ายแล้วกรรมการ เรียกทั้งคู่มายืนกลางเวทีเมื่อ
Far better than any expectation.
สักครู่นี้แล้วก็คนดูทั้งเวทีครับลุกขึ้นยืนตบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ โฟร์แมนเหลือโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วนะครับคือจะต้องเอาชนะน็อกอย่างเดียวครับในด้านคะแนนนั้นคงไม่มีปัญหาครับ
He's got to move and hit
โฮลิฟิลด์น่าจะดีกว่านะครับ
and not get Careless.
โฮลีฟิลด์แม่โฟร์แมนปล่อยขวามาได้ทีแต่โฮลีฟิลด์ก็ได้คืนนะครับ โฮลีฟิลด์แกก็ทนเหมือนกันนะครับโดน เข้าไปเต็มๆแต่ว่า
George has a nice bump up on his left
แกก็ไม่ลงเช่นเดียวกับโฟร์แมนครับวันนี้ทั้งคู่
forehead.
I'm surprised that
พกหัวใจขึ้นมาเต็ม 100% จริงๆ
George Foreman isn't a mass of cuts and bruises.
โฟร์แมนพยายามจะปล่อยขวานะครับ
The amount of punishment he's absorbed, he's a remarkable human being.
ซ้ายนำแล้วจะทิ้งขวาจังๆนะครับยก 12 แล้ว โฟร์แมนกลับ
And win or lose this fight, he's given us all something to remember that we'll never forget.
ยังยืนอยู่ได้ถึง 12 ยกนะครับ ไม่น่า เชื่อเลยนะครับ comeback กลับมาเกือบจะ
A right hand from Holyfield.
4 ปีนะครับ โฟร์แมนไม่เคยชกถึง 12 ยกเลย เคยชนะคะแนนกำหนด 10 ยกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
Actually, two great human beings, two very fine athletes.
Certainly. Evander Holyfield's everything the heavyweight champion should be, both in and out of the ring.
โฮลิฟิลด์ ยัง หลอกล่อ อยู่ครับเต้นหลอกโฟร์แมนอยู่ ยกสุดท้ายแล้ว คนดูในทรัมป์พลาซ่าวันนี้หมื่นกว่าคนครับ
Under 2 minutes to go in this fight.
ส่งเสียงเชียร์แล้วก็เอาใจช่วยโฟร์แมนกันเป็นส่วนใหญ่
And to think they laughed at George Foreman when he started his comeback, Dick.
แล้วก็ โฟร์แมนถึงวัน นี้ อาจจะต้องแพ้นะครับแต่ ว่าโฟร์แมนก็เรียกว่าทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
Nobody's laughing now. Certainly not Evander Holyfield. George has earned everybody's respect with this wonderful performance, win or lose.
คนดูคุ้มค่าครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับ ทั้งคู่อายุสังขารต่างกันมากเหลือเกินแต่ชกครบ 12 ยกแล้วก็ไม่มีใครร่วงลงไปฟังกรรมการนับได้เลยโฟร์แมนยับซ้ายทิ่มหน้าโฮลิฟิลด์เข้าไปที2ที
Holyfield seems to be pretty much trying to just postpone.
จะเข้านาทีสุดท้ายของยก 12 แล้ว
He's not taking any chances under instructions from Lou Duva and George Benton. It's the prudent thing to do,
โฮลิฟิลด์ ยับแล้วก็ขวาตามมานะครับ
and but he's still putting in enough punches to pile up the points.
โฟร์แมน เอามาเต้นบ้างครับ ทำท่าจะเต้นครับ
1 minute to go
อ้วนพุงพุ้ยทีเดียวแหมแต่
in the 12th and final round.
ไม่น่าเชื่อยืนได้ครบ 12 ยก
I think some of these below the border punches from George are simply because he can't lift his hands up that high anymore.
โฮลิฟิลด์ยัง เต้นอยู่ครับยัง ทั้ง 12 ยกโฮลิฟิลด์เต้นตลอดเอาละครับโฟร์แมนโดนเข้าไป
Another good combination from Evander Holyfield.
ซ้ายขวานะครับ ของโฮลิฟิลด์โดนซ้ายขวาของโฮลิฟิลด์เข้าไปเต็มๆอีกครับแต่โฟร์แมนก็ไม่ลงครับ
45 seconds and counting down.
ยก 12 นะ ครับมาถึงช่วง
And a great fight.
40 วินาทีสุดท้ายแล้ว โฮลิฟิลด์อาจจะไม่ทำแล้วครับช่วงนี้
Boxing needs a fight like this.
เพราะว่าคงคิดว่าตัวเองแล้วสบายแล้วครับก่อนจะขึ้นยก 12 นะครับลูดูว่าก็บอกว่าอีกยกเดียวสบาย แล้ว
Holyfield seems to be
เพราะว่า คะแนนยังไงก็คงจะแบเบอร์ครับ
trying to hang on there, buy a little bit of time.
ตามความคาดหมาย พอโฮลิฟิลด์โฟร์แมนนั้นช้ากว่ามาก
You can't blame him. It's been a very fast pace.
ครับต่อยได้น้อยกว่า
Holyfield has moved, moved, moved.
เข้ากอดกันครับ
15 seconds.
เอาครับ 10 วินาทีของยกสุดท้ายแล้ว
10 seconds.
ไม่มีใครลงครับแต่ต่อยกันสนุก
The crowd is on their feet here at the convention hall.
คนดูลุกขึ้นยืน ครับลุกขึ้นยืนตบมือครับ
They've got
ลุกขึ้น ยืนตบมือแล้วก็หมดยกที่
more than their money's worth.
12 ครับ
There's the bell. It ends in a
คนดูทั้งสนามครับแทบจะยอดแถบ ringside นะครับลุกขึ้นยืนแล้วก็ตบมือให้กับทั้งคู่
Evander Holyfield
ดูว่าขึ้นมาครับทั้งคู่เข้ากอดกันครับ
to successfully
โฟร์แมนเหลือเชื่อครับโฟร์แมนวันนี้ทำได้ดีจริงๆไม่น่าเชื่อครับยืนต่อยกับโฮลิฟิลด์ได้อย่างสนุกสนานจน ครบ 12 ยกนะครับ
And George Foreman, what a performance.
เข้ามากอดทักทายกับลูดูว่า กับโฮลิฟิลด์
He went the distance. A lot of people didn't think he could.
มาอย่างที่ว่าครับถึงโฮลิฟิลด์ชนะคะแนนวันนี้น่าจะเอาเข็มขัดให้โฟร์แมน สักเส้นครับ
Foreman just thanking Lou Duva
เพราะ โฟร์แมนวันนี้สู้จริงๆ
for giving him the opportunity to fight
แล้วก็ยืนได้ครบ 12 ยก
Evander Holyfield. There's a great champion.
แล้วก็ สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ ชม
You know, there's no...
There is no one in the world tonight That could have stood up to
ก็เรียกว่าเป็นการชกชิงแชมป์
those punches that he delivered on George Foreman.
โลกรุ่น เฮฟวีเวทที่สนุก ที่สุดไฟต์หนึ่งในรอบปี
I think that the
2 ปีนี้ทีนะครับ
George Foreman that we saw tonight
ก่อนหน้านี้ช่วงสมัยไทสันเป็นแชมป์โลกนี่ก็ใครขึ้นไปก็โดนน็
would have beaten
อก ยก 1 ยก
probably any other heavyweight in the world except Evander Holyfield because of his style, because of his discipline, because of his game plan.
2 นะครับ แต่วันนี้ โฮลิฟิลด์เป็นแชมป์โลกนะครับ ขึ้นมาหวดกับโฮ ลิฟิลด์มาหวดกับโฟร์แมน
He did the things he needed to do, and he was still doing them in the last round.
เรียก ว่า ได้เนื้อเนื้อครับเนื้อเนื้อหนัง หนังทีเดียว 12 ยกเต็มๆครับ
How about your scorecard, Nigel?
Well, I've got Evander Holyfield 117 to 112,
ก็เราก็คงจะต้องรอผลการให้คะแนน ของกรรมการทั้ง
which is a fairly comfortable spread, but we've had some bizarre decisions before, so we just have to hold here and hold the bets and
3 คนนะครับ ก็ รอผลการให้คะแนนกรรมการ 3 คนครับ
see what the official judges here
โฮลิฟิลด์ก็ดูจะ เป็นเป้าของบรรดาช่าง
appointed by the state of New Jersey have come up with.
ภาพ สื่อมวลชนทั้งหลายมากกว่านะครับ
George Foreman has brought so much
แต่โฮลิฟิลด์วันนี้แกน่ากลัวแล้วครับอนาคตเพราะว่าวันนี้โดน
interest and joy to the sport of boxing
ถึงแกจะไม่ลงไม่แพ้
in recent months.
น็อกนะครับแต่โดน
And after this performance tonight,
ของโฮลิฟิลด์เข้าไปไม่รู้
I'm sure he'll be very much in the picture.
กี่ร้อยหมัด นะครับ น่าจะเป็นร้อยหมัดทีเดียวนะครับ
Here's the stats.
โดนเข้าไปอย่างนี้ไม่รู้ว่าแก่อีกสักหน่อยนี่จะ
As you can see, Evander Holyfield landed approximately twice as many punches.
เป็นแบบอาลีหรือเปล่า นี่ก็เป็นสถิติ หมัดที่เข้าเป้านะครับโฮ
His
ลิฟิลด์ต่อยเข้า
percentage was
เป้า
almost 20
61% นะครับโฟร์แมนเข้าเป้า 42%
points higher, and I think that that reflects what took place in the ring. It was the matter of
ตอนนี้ก็กำลังรอผลการตัดสิน
quantity and quality.
ให้คะแนนของกรรมการ 3 ท่านนะครับ ก็คงจะอีกไม่นานนะครับ แต่ว่าตามความในสายตาของบรรดาผู้ชม ทั้งในเวทีแล้วก็ ทางบ้านนะครับในเมืองไทยที่
It's a moral victory for George Foreman and the baby boomers and the over 40 crowd.
ชมการถ่ายทอดสดของช่อง 7 สี ก็ คงจะ คิดว่า
Everybody said that he couldn't do it.
ไม่น่าจะ มีปัญหาสำหรับ
Well, maybe he didn't win the title.
โฮลิฟิลด์ครับ
We don't know yet.
ก็เป็นการถ่ายทอด สด
They're putting the end score on his face,
มวยมันๆจากทีวีช่อง 7 สีและบริษัท
but it certainly was
SS Professional 88 นะครับ
something.
Here's the decision.
Ladies and gentlemen, before I give the official scoring, let's have a round of applause for these two heavyweights. 12 rounds of exciting action. Nobody thought they'd do it.
ครับโฆษกบนเวทีไม เคิลบัฟเฟอร์นะครับบอกว่า
And now from the Crowne Plaza Hotel and Casino here in Atlantic City, we go to the scorecards.
ผู้ชมใน เวทีวันนี้ รู้สึกสนุกสนานกับมวยคู่นี้จริงๆ
Eugene Grant scores about 116 to 111. Tommy Kaczmarek has it 115 to 112. And Jerry Roth scores it 117 to 100 for the winner by unanimous decision. And still
ครับ โฮลิฟิลด์ได้รับการตัดสินให้ครองตำแหน่งแชมป์โลกต่อไปครับอย่างคะแนนเป็นเอกฉันท์3คนนะครับ คะแนนที่ออกมานะครับ116 111 115 ต่อ
You know what, Dick?
112 และก็
We had a great fight, and we got a great decision.
117 ต่อ 100 นะ ครับ โฮลิฟิล ด์ได้
I think this is a fight that boxing needed.
รับการตัดสิน ให้เป็นฝ่ายชนะคะแนน ครับขาดลอยแล้วก็เป็น
We have no controversy.
เอกฉันท์นะครับ
We have two great fighters,
ครับ สำหรับรายการถ่ายทอด สดครั้งต่อไปนะ
everything they had.
ครับของทีวี
And I think, as you said earlier,
ช่อง 7 สีและบริษัท SS Professional นะครับคือการศึกป้องกันแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ
exactly what this sport needed.
IBF นะครับ ระหว่าง
We will have an interview in the ring in just a moment.
ไมเคิล คาบาฮานกับ โดมิงโกโซซา
เชื่อว่าในเวทีนะครับ คิดว่า